ส่วนวิธีการประกอบก็ง่ายๆนะฮะตามคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมจอโปรเจคเตอร์แบบ Fixed Frame ALR นะฮะก็คือจอ Fixed Frame คือจอที่มีกรอบเป็นอลูมิเนียมนะฮะหรือเป็นเฟรมเป็นอาจจะเป็นอลูมิเนียมแล้วเอาตัวผ้าจอเนี่ยไปขึงเข้ากับกรอบสำหรับ แขวนติดผนังหรือว่าแขวนฝ้าเพดานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถม้วนเก็บ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะฮะก็คือจะเหมาะกับงานติดตั้งในห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน present นำเสนองานนะครับ งานในห้องประชุมดูหนังฟังเพลงความบันเทิงทั่วไปนะฮะ ส่วนในตัวผ้าจอแบบ ALR ALR ก็คือย่อมาจาก Ambient Light Rejection นะฮะหลักการทำงานก็คือมันจะช่วยตัดแสงรบกวนจากแสงหลอดไฟนะครับ แสงรบกวนจากด้านบนด้านข้างประมาณนี้นะแต่จะไม่สามารถตัดแสงรบกวนที่มาจากด้านหน้าก็คือจากมุมเดียวกับของโปรเจคเตอร์ นะฮะก็คือข้อดีของผ้าจอแบบนี้ก็คือมันจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยเข้มขึ้นสีดำสีดำมันจะดำสนิทขึ้นนะครับ สีสันอะไรพวกนี้มันจะสดขึ้นนะฮะสีไม่ซีดจางเวลามีแสงรบกวนโดยปกติถ้าเป็นจอโปรเจคเตอร์สีขาวทั่วไปเนี่ยเวลามีแสงรบกวนนะมันจะทำให้ภาพซีดจางใช่ไหมครับแต่ไอตัว ALR เนี่ยคือมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้คือมันจะทำให้ภาพเนี่ยมันเข้มขึ้นนะฮะแต่หลักการของ ALR ก็คือมันไม่ช่วยเพิ่มความสว่างนะครับคือหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าไอตัว ALR เนี่ยมันจะทำให้ภาพนั้นสว่างขึ้นนะที่จริงคือไม่ใช่นะครับถ้าพูดถึงจอโปรเจคเตอร์แบบ Fixed Frame ALR ในปัจจุบันนะที่ขายปัจจุบันก็คือเราจะติดกันเรื่องราคาเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะฮะอย่างเช่นในตัวในเว็บถ้าท่านดูในเว็บผมไอตัว 100 นิ้วเป็น Fixed Frame ALR GM นะ จะอยู่ที่ rate ราคาหมื่นนะฮะส่วนในตัวALR Black Crystal นะ100 นิ้วก็อยู่ที่ประมาณสัก rate 2-3 หมื่นส่วนตัวนี้ก็คือผมไปเจอมาคือมันอยู่ใน rate ราคา 5,000 นะถือว่าราคาถูกมากนะครับผมก็เลย จับมา test ให้ทุกท่านดูนะฮะก็คือเท่าที่ดูในรายละเอียดในสเปคนะก็เป็นมันจะมีเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ ตัวผ้าจอเป็นเนื้อ ALR แท้นะฮะก็คือขึงเข้ากับกรอบเนี่ยเป็นด้วยสปริง นะครับแล้วก็มีจุดยึดมีอะไรประมาณนี้คืองานเนี่ยผมดูในสเปคก็คือแบบโอเคผ่านเลยที่จริงใน rate ราคานี้เราได้เป็นผ้าจอที่เป็น HD ไว้หรือว่าเป็นพวก HDK ทั่วไปก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะแต่ทีนี้ ในสเปคก็บอกว่าเป็นเนื้อ ALR และที่สำคัญก็คือตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยนะฮะมีการรับประกันให้ด้วย 1 ปีนะครับส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ
เมื่อแกะกล่องออกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ตัวลวดนะสำหรับคล้องไอตัวสปริงนะฮะ ตัวยึดมุมนะครับ จุดแขวน ไขควง ตัวปิดมุมนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวสปริงสำหรับยึดที่ตัวผ้าจอเข้ากับไอตัวเฟรมนะฮะแล้วก็เป็นคู่มือการติดตั้ง ส่วนเนื้อจอก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อ ALR นะครับ จะประมาณนี้เลยคือหน้าเทาหลังเทานะครับ ทึบแสงนะครับ ช่วยตัดแสงรบกวนนะครับ คุณสมบัติของผ้าจอแบบ ALR นะครับก็คือมันจะช่วยตัดแสงรบกวนนะครับ มันจะทำให้ภาพเนี้ยเข้มขึ้นนะฮะ สีมันจะสดขึ้นนะครับ สีสันมันจะสวยขึ้นประมาณนี้สีไม่ซีดไม่จางนะครับ แต่ตัวผ้า ALR ก็คือมันไม่ช่วยเพิ่มความสว่างนะฮะก็คือหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าไอตัวผ้าจอแบบ ALR เนี่ยคือมันจะทำให้ภาพสว่างขึ้น อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือถ้าจอที่ช่วยเรื่องความสว่างอันนั้นก็จะเรียกว่าเป็นจอ high gain นะครับหรือว่าเป็นจอเพิ่มความสว่างนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้ผ้าจอแบบ ALR นี่ก็คือมันจะมีหลายเกรดหลายราคานะครับ อย่างเช่นนะฮะไอ้ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อ ALRGM นะครับเกณฑ์ 0.9 นะครับมุมมองอยู่ที่ประมาณ 160 องศานะครับ ถ้าคนที่เคยใช้แบบที่ขึงโครงอยู่แล้วก็คือน่าจะคุ้นเคยตัวนี้ดีนะฮะเพราะว่าเราใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับเกณฑ์ 0.9 ก็คือความสว่างจะลดลงประมาณ 10% นะฮะมุมมองก็คือ 160 องศานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเนื้อเป็น black crystal นะครับเป็นตัวนี้ gain 0.8 มุมมองประมาณสัก140 150 องศานะครับก็คือตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะฮะ ครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมว่าค่า gain น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.8 อะไรประมาณนี้นะฮะ เปรียบเทียบความเข้มของสีนะครับตัว black crystal ก็คือมันเข้มกว่าก็คือมันจะตัดแสงได้ดีกว่า เรื่อง contrast เรื่องอะไรเนี่ยคือมันจะดีกว่านะครับราคาก็จะสูงกว่าด้วย นะฮะตัวนี้เป็นเนื้อ RGM นะครับส่วนตัวนี้เป็นเนื้อ fixed frame เป็นของแบรนด์ไจก้านะฮะ
วิธีการประกอบก็ง่ายๆนะฮะตามคลิปนี้เลยนะครับ
ประกอบเสร็จก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะได้เป็นจอฟิกเฟรมขอบเล็กนะครับ ก็คือตัวขอบเนี่ยประมาณแค่1เซนนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยจอฟิกเฟรมเนี่ยมันจะมีขอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก5เซนนะฮะแต่ตัวนี้คือเป็นขอบเล็กมากก็คือเป็น สไตล์ดูทีวีจอใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วเรื่องการออกแบบนะฮะตัววัสดุอุปกรณ์ความแข็งแรงและการแพ็คของเรานี้คือผมให้คะแนนเต็ม10ส่วนในตัวภาพนะฮะคือมันจะออกมายังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้ผมเทียบกับจอโปรเจคเตอร์สีขาวทั่วไปนะ ก็คือตรงกลางตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็นเนื้อผ้ามุกด้านนะครับแล้วจอหนังกลางแปลงทั่วไป นะครับ ก็คืออันนี้ผมทดสอบแบบเปิดไฟนะมีแสงนีออน สีดวงนะครับ เนี่ยฮะก็คืออย่างที่ผมได้แจ้งไว้เลยก็คือไอ้ตัวเนื้อผ้าแบบ ALR ก็คือมันไม่ได้ช่วยเพิ่มความสว่างนะฮะแต่มันช่วยตัดแสงรบกวนนะครับคือถ้าเราสังเกตดีๆคือฉากมืดๆเนี่ยไอ้จอขาวเนี่ย ภาพมันจะซีดจางใช่ไหมครับแต่ไอ้ตัว ALR เนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยเข้มขึ้นนะฮะสีสันมันจะสดขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ในทางกลับกันอย่างสมมติถ้าฉากที่เป็นฉากสว่างอยู่แล้วก็คือจอขาวเนี่ยมันจะสว่างกว่าไอ้ตัว ALR อยู่แล้วนะฮะ ครับส่วนในเรื่องมุมมองนะตัวนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก140 องศาประมาณนี้ครับ นะฮะ ข้อแนะนำสำหรับจอภาพ ALR ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมได้ลองดูก็คือถ้าเราใช้ด้านหน้าเนี่ยฉายเนี่ยก็คือมันจะให้ความสว่างไม่ทั่วจอนะครับผมแนะนำให้เอาด้านหลังก็คือด้านหยาบเนี่ยมาเป็นด้านฉายนะฮะส่วนในตัวด้านเรียบเนี่ยก็คือทำเป็นด้านหลังนะครับ ก็คือมันจะได้เรื่องมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องความสว่างที่มันทั่วจอนะฮะสรุปนะครับก็คือจอ Fixed Frame ALR ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเหมาะกับงาน ติดตั้งในห้องทั่วไปนะครับสำหรับงานที่มีแสงรบกวนนะครับจำเป็นต้องเปิดไฟประมาณนี้นะครับแต่ถ้าห้องมืดหรือว่าห้องที่เราปิดไฟอยู่แล้วก็ผมแนะนำเป็นจอฟิกเฟรมที่เป็นเนื้อสีขาวทั่วไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นเนื้อ HD ไว้นะครับ Matte ไว้หรือว่าเป็นตัว Extra White 4K ประมาณนี้ก็ได้ นะครับถ้าหากข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะฮะ